ผมคาดว่าผมเจอพลังงานบางอย่าง อยู่ก็เป็นได้ มีวิญญาณหญิงสาวอยู่ตรงนี้ครับผม เธอล่องลอยไปล่องลอยมา ไม่ยอมไปไหน เธอตามติดชีวิตผมอยู่ เธอน่าจะสิงสถิตอยู่ใต้ต้นไม้นี้ เราจะลองตัดต้นไม้ดู ดูซิว่าจะเป็นยังไง เอาละผึ้งต่อยเราหนี <laughs> น่าจะเป็นวิญญาณของหญิงสาว ที่เพิ่งตายเมื่อสักครู่นี้ เธอล่องลอยไปล่องลอยมาอย่างไร้จุดหมาย เธอวนเวียนอยู่ณบริเวณจุดจุดนี้ เธออาจจะเป็นสาวที่เลี้ยงแกะ และเจอกับหมาป่าเข้าอยู่ ก็เป็นได้ เฮ้ย ทำไมชีวิต เนี่ย พอเราอยู่ในวัย ยี่สิบเก้า ย่าง สามสิบ เงี้ย มันก็จะเจอเรื่องหลอนๆ เรื่องที่ไม่คาดคิด เธอล่องลอยไปล่องลอยมา บางทีตอนที่เธอมีชีวิตอยู่ เธออาจจะชอบจุดนี้มากก็ได้ เธออาจจะเป็นสาวเลี้ยงแกะ ดูสิ เธออยู่ใกล้ๆกับผึ้ง ผึ้งน้อย เราจะไม่เข้าไปใกล้นะจุดๆนั้น เธออาศัยอยู่ตามต้นไม้ ล่องลอยไปล่องลอยมา เธอมีชื่อว่าอะไร เห็นไหม วิญญาณเธอไม่ไปผุดไม่ไปเกิด วิญญาณเธอยังล่องลอยอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ทำไมมันช่างน่ากลัวเสียเหลือเกิน นายพรานอย่างเรา ไม่ใช่สิ เราเป็นคนตัดไม้ คนตัดฟืน หาฟืนมาต้มน้ำ เออ เธอยังล่องลอยอยู่ เธอยังไม่ยอมไปไหน คาดว่าเธออาจจะมีบ่วงกรรมอยู่แถวๆนี้ก็เป็นได้ หรือว่าเธอตามอาฆาตใคร โอ้ย ขนหัวลุก เรื่องสยองสองบรรทัดต้องจดลงแล้วนะ เธอยังอยู่ เธอยังไม่ยอมไปไหน เหมือนเธอจะยึดติดอยู่กับบริเวณบริเวณนี้ ส่วนเราก็ตัดฟืนต่อไป น่าจะไม่ใช่บั๊ก เธอล่องลอยไปล่องลอยมา บางที เราอาจจะมารบกวนเธออยู่ก็เป็นได้ ยัง เธอยังไม่ไปไหน มันช่างน่ากลัวเสียเหลือเกิน ทำไมพื้นที่นี้ถึงได้น่ากลัวขนาดนี้ เฮ้ย ขนลุก ไม่ใช่อะไรนะ ช่วงนี้ฤดูหนาว คนอื่นก็ไม่สังเกตเห็น หรือว่าเราเห็นเพียงคนเดียว ว่ามีวิญญาณของเธอล่องลอยอยู่ คนอื่นก็ยังดำเนินชีวิตอยู่อย่างปกติ เธอก็ยังล่องลอยไปล่องลอยมา หรือบางทีเธออาจจะหาตัวตายตัวแทนอยู่ก็เป็นได้ เราคิดว่าไม่น่าจะใช่เราหรอก มีดวงวิญญาณอีกดวงหนึ่ง เกิดขึ้นอีกดวงหนึ่งแล้ว นั่นไง เธอกำลังหาตัวตายตัวแทนแน่นอนเลย โอ้ ช่างน่ากลัวยิ่งนัก เราจะตามติดชีวิตเธอไปเรื่อยๆ จนกว่าเธอจะ ไปสู่สุคติ มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน ยังล่องลอยไม่ไปไหน วิญญาณดวงอื่นไปผุดไปเกิดกันหมดแล้ว เธอยังล่องลอยอยู่ โอ้ย ชีวิตช่างน่ากลัวเหลือเกิน นั่นไง ดับไปอีกดวงหนึ่งอาม่า โห เข่าทรุด เฮ้ย และแล้วอาม่าก็ฟื้นกลับขึ้นมา เธอหลบตามใต้ต้นไม้ เธอยังไม่ไปไหนอีก อกสั่นขวัญแขวนเหลือเกิน ผมเพิ่งตัดต้นไม้ไปได้แค่ครึ่งทาง เธอก็ยังล่องลอยไปล่องลอยมา หรือว่า นั่นไง อาม่าดับไปอีกหนึ่ง โอ้ย อาถรรพ์เสียจริงๆ มันเป็นเรื่องน่ากลัวยิ่งนัก <coughs> คืนนี้ผมจะนอนหลับไหมเนี่ย โอ้ย เธอล่องลอยไปล่องลอยมา เท้าไม่แตะพื้นด้วย โอ้โห มาอีกคนแล้ว เป็นยังไง เฮ้ย ไม่มีใครสังเกตเลยว่าเธออยู่ตรงนี้ทุกคนยังทำงานปกติ ทำหน้าที่ของเขาต่อไป พยายามต้อนแกะกลับบ้าน แต่ละคนเอาไม้ไล่ตี ต้อนแกะกลับบ้านไป เธอก็พยายามหลบใต้ต้นไม้อยู่เรื่อยๆ อาจจะรอผมอยู่ก็เป็นได้ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะถึงคราวของผมหรอก ผมในวัยยี่สิบเก้ายังไม่ถึงสามสิบ ไม่น่าจะถึงคราวผม ผมน่าจะมีชีวิตอยู่ต่อได้อีกนาน และแล้ว เธออาจจะกำลังคุยกับรากมะม่วงอยู่ก็ได้ แต่ตรงนี้ ไม่มีต้น มีแต่ต้นบริก บริกไบรท์ ต้นอะไรสักอย่าง เราก็ออกเสียงได้ไม่แน่ชัด วิญญาณเธอสีขาวๆ เธออาจจะสิงสถิตอยู่ณ จุดจุดนี้นานแล้ว เป็นเรื่องน่ากลัวมากสำหรับเกมนี้ มีดวงวิญญาณคอยตามหลอกหลอน เราไม่รู้เลยว่า เธอจะสื่อสารกับเราได้ยังไง เราต้องใช้ลิ้นสัมผัสหรือเปล่า ใช้นิ้วเถอะ <laughs> นิ้วจิ้มหน้าจอ <laughs> ประมาณนั้น เธอก็ยังล่องลอยอยู่อย่างนี้ เธอยังไม่ยอมไปไหน หรือว่าฝูงแกะฝูงนี้เป็นของเธอ เธอเฝ้าดูลูกแกะกำลังโต มี มีมัจจุราชมา ตัดไม้อยู่ด้านล่าง เขายังไม่สังเกตเห็นดวงวิญญาณดวงนี้ เราลองฟาด ฟาดไม่โดนด้วย โอ้ย ช่างน่ากลัวยิ่งนัก ขนลุกเชียว ตอนนี้ขนผมเริ่มลุกสู้ไปหมดแล้ว เฮ้ย ดวงวิญญาณเฝ้าแกะ มันช่างน่ากลัวอะไรขนาดนี้ ตัวขาวซีดผมยาว เท้าไม่ติดพื้น โอ้ย เป็นอะไรที่ช่างน่ากลัวเหลือเกิน ไม่ไหวแล้ว ถ้าใครได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ จะรู้สึกขนลุกสู้ตามผมหรือเปล่า หลายคนอาจจะนอนไม่หลับ น่ากลัวมากๆ ช่างน่ากลัวเหลือเกิน เป็นอะไรที่น่ากลัวมากมาย เราไม่สามารถสัมผัสตัวเธอได้เลย เราจะสื่อสารกับเธอยังไง เธอลอยไปลอยมาตามจุดต่างๆ จากที่เราสังเกตดู เธอล่องลอยอยู่ประมาณสามจุด เราก็เผลอไปตัดไม้อะไรมาก็ไม่รู้ อาจจะเป็นการดลจิตดลใจให้เราตัดผิดก็เป็นได้ โอ้ย หรือว่าเธอกำลังนับแกะอยู่ ว่าใครจะมาทำร้ายแกะเธอไหม เธอมีลูกแกะอยู่กี่ตัว แย่เหลือเกิน ชีวิตในการเล่นเกมวันนี้ของผม ทำไมผมต้องมาเจอเรื่องที่น่าหวาดกลัวขนาดนี้ด้วย มีอีกามาอีกต่างหาก โอ้ย ขนลุกสู้ไปหมด เฮ้ย นั่นไง ว่าแล้วมีลางสังหรณ์ไม่ปกติเลย ดวงวิญญาณดวงนี้ก็ไม่ยอมล่องลอยไปไหน หรือว่าเธออาจจะรอแฟนหนุ่มของเธออยู่ก็ได้ เธอล่องลอยไปล่องลอยมา พอผมมาตัดตรงนี้ เธอก็ล่องลอยไปทางนู้น มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเธอเราอยากรู้เหลือเกิน ใครสามารถสัมผัสได้ไหม ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไม ทำไมช่างน่ากลัวเหลือเกิน โอ้โน นี่ผมจะเล่นเกมต่อไปดีไหมเนี่ย โอ้ยมีคนขี่กวางกระโดดเย้ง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 ผ่าน ไม่หยุด ไม่หยุดแวะดูเลยสักนิด แสดงว่าผมเห็นเพียงคนเดียวหรือเปล่า เธอลอยเข้ามาข้างๆผม บางทีเธออาจจะล่องลอยโดยใช้ดวงจิตดวงสุดท้ายของเธอที่ระลึกได้ เธออาจจะยังไม่รู้ว่าเธอได้ตุยไปณจุดจุดนี้นานมาแล้วก็เป็นได้ จากการสังเกตดูของผม ผมรู้สึกว่าคนอื่นจะไม่สังเกตเห็นเลยนะ เอ๊ะ จิมลี่ นายเห็นเหมือนที่เราเห็นไหม หยุดแล้ว เขาหยุดดูหรือว่า เขาชะงักดูใช่ไหมเมื่อกี้ ว่าเอ๊ะ มันมีอะไรแปลกๆอยู่ตรงนี้ โอ้ไม่นะ ไม่ ชีวิตผมทำไมต้องมาเจอเรื่องเลวร้ายขนาดนี้ นั่นไงมีคนเริ่มมาต้อนแกะของเธอไป เธอก็ขยับ ขยับหลบ ขยับหลบ โอ้ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเธอจะรู้สึกตัวหรือเปล่าว่าเธอได้เสียชีวิตไปแล้ว หรือบางทีบางอย่างเธออาจจะยึดติดอะไรกับนั่นไง ดวงวิญญาณอาฆาต มาทำร้ายแกะของเธอ ต้องจบชีวิตทุกราย โอ้ย อาถรรพ์ ผมต้องไปทำบุญกี่วัดเนี่ย เพื่อให้เธอได้ไปผุดไปเกิดอยู่ในชาติภพภูมิที่ดีกว่านี้ อ๋อ ร้าย เลวร้ายเหลือเกิน โอ้ย โดนผึ้งต่อย โอ้ย นั่นไง มีคนเริ่มมาตีแกะอีกแล้ว เราจะดูซิว่า วิญญาณของเธออาฆาตพยาบาทหรือเปล่า ทำให้เขาต้องเสียชีวิตหรือไม่ เธอก็ยังล่องลอยอยู่ หายไปแล้ว โอ้โห ขนนี่ลุกสู้ไปหมดเลยผม มัน มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน ไม่ว่าใครที่จะมาตีแกะทำร้ายแกะตรงนี้ จะถูกเธอเอาชีวิตไปด้วยทุกรายไป ผมนี่มีดในมือสั่นเลยครับ ไม่กล้าที่จะเข้าไปแตะต้อง แกะสักตัว ณ จุดจุดนี้เลย โอ้ย ขวานจะหลุดมือไหม หรือว่าเธอเป็นเทพรักษ์ ไม่ใช่สิ เพราะเพียงไม่กี่นาที ที่ผมอยู่ณจุดจุดนี้ ผมสัมผัสได้เลยว่า มีดวงวิญญาณหลายดวงเหลือเกิน ที่ได้สูญสิ้นชีวิตไปณจุดจุดนี้ ตอนนี้ไม้ผมใกล้จะเต็มแล้ว ผมคาดว่า เดี๋ยวผมคงจะต้องได้ กลับเมืองไป และเราจะมาดูกันอีกรอบ ว่าเธอจะยังอยู่ ยังสิงสถิตอยู่ณจุดจุดนี้หรือไม่ หรือผมตาฝาดไป ทุกคน ผมตาฝาดไปใช่ไหม ไม่ใช่แล้ว ภาพมันติดตาเหลือเกิน เฮ้ย ไอคนหัวฟักทองเมื่อกี้ขี่ม้า ตกม้าเลือดอาบขนาดนั้นเลยโอ้โห เห็นไหมล่ะ พื้นที่นี้มันอาถรรพ์เหลือเหลือร้ายจริงๆอ่ะ อะไรครับเนี่ย แย่อยู่ เฮ้ย ขนผมนี่ลุกสู้อยู่ตลอดเวลาเลย ครั้นเราจะไม่ตัดไม้ก็ไม่ได้ เราจะต้องทำโล่เพื่อประทังชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องตัดไม้ณจุดจุดนี้ แต่ก็ยังล่องลอยอยู่ไม่ไปไหน ไม้เราก็ใกล้จะเต็มแล้ว สักพักหนึ่งเราก็จะได้กลับบ้าน และเราจะกลับมาดูว่าเธอยังจะอยู่ณจุดจุดนี้หรือไม่ อาถรรพ์จริงๆผมขอกลับมาแล้วกันตอนนี้ไม้ผมเต็มแล้ว น่ากลัว เอาครับผมตอนนี้ผมก็จะมาทำการ เลื่อยไม้ครับผมแปรรูป ไม้กระดานกันละมา จังหวะนี้ ผมคงจะต้องเร่งความเร็วคลิป เพื่อให้มันจบเร็วๆเราจะได้ไปดูหญิงสาว วิญญาณดวงนั้น ว่ายังอยู่หรือไม่ โอเคครับผม เดี๋ยวพบกัน ตอนนี้ผมได้ทำการคราฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ใช้เวลาไปประมาณ สิบ นาทีได้เลย เดี๋ยวผมจะเอาแผ่นไม้ที่ผมได้จากการคราฟไปเก็บไว้ในคลังรกๆของผมก่อน แล้วผมจะตามไปดูว่าวิญญาณหญิงสาวยังอยู่ณจุดจุดนั้นหรือไม่ มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน ครับผม ในคลังผมก็จะรกๆประมาณนี้นะ ผมก็เอาเข้ามาอัดไว้ก่อนนะครับผม เก็บไว้เก็บไว้ เผื่อใช้ <laughs> ไอ้ไอ้ที่เก็บไว้นี่คือเผื่อใช้ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะได้ใช้หรือเปล่า โอเค เก็บเรียบร้อยแล้ว เราไปเลยครับ เราจะไปดูวิญญาณหญิงสาว และจุดๆนั้นแน่ผ่านกองถ่านกองใหญ่ ปกติจะต้องแวะขุดละ เราเดินไปครับผม ไปด้วยความรวดเร็ว โอ้ย แซง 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 เฮ้ย แซงแล้ว โอ้โห เขาฉีกออกไปครับผม ไป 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 การเดินทางของเรา เดินด้วยเท้าครับผม โอ้โห หนอน โอ้ย ลองหนไม่ทันซะด้วย ไปครับ จุดจุดนี้ อ้าว วิญญาณเธอหายไปแล้ว เห็นไหม พอวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ตรงนี้หายไป ผู้คนมากมายก็ดำเนินชีวิตกันอย่างปกติครับผมเนี่ย แม่ ช่างน่ากลัวเหลือเกิน แล้วผมก็จะเริ่มทำการตัดไม้ต่อ <laughs> วัน วันนี้ทั้งวันผมไม่ได้แบบ ไม่ได้เก็บเลเวลเลยนะ คืออยู่กับการตัดไม้เพราะผมจะคราฟเอาไปทำโล่ เพราะเดี๋ยวเลเวลสามสิบแล้ว เดี๋ยวผมก็จะต้องเปลี่ยนโล่ใหม่ เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเกง รองเท้า ทั้งชุดอะครับผม ยกชุด นี่ รองเท้าตัวนี้ ผมใส่เป็นดอทหลบหลีก กางเกงครับผม ก็คือต้องเปลี่ยนยกชุด ยกเว้นมีด เพราะผมได้ ได้ไปคราฟมาตอนเลเวลยี่สิบเก้า เห็นไหม มีเลเวลบอก ก็คือมีดนี่ผมคิดว่าใช้ได้ยาวๆเลย เพราะเป็นมีด rare item เนี่ย ผมเอาคิตตันไป เอ้ย ใช้หนังสือ หนังสือกับคิตตัน คิตตันในการคราฟ คิตตันสองอัน อืม สุดยอดมาก ความน่าเบื่อที่สุดก็คือ โอ้โห กว่าจะเต็มคลัง เอาครับผม เพื่อ ไม่ให้คลิปมันยาวไปกว่านี้ ผมก็คงจะต้องตัดไม้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ยังไม่มีการเก็บเลเวล ต่อ แต่เมื่อผม ได้โล่แล้วผมคิดว่าเดี๋ยวผมก็จะเริ่มเก็บเลเวลต่อให้เกินเลเวลสามสิบขึ้นไป ครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ